เคล็ดลับทำให้ลูกค้าพร้อมโอนเงินให้คุณทันที คืออะไรรู้ไหมครับ คือคุณต้องโชว์ความเชี่ยวชาญครับ ความเชี่ยวชาญเกิดจากอะไรล่ะวาน ก็เกิดมาจากการที่คุณรู้ลึกรู้จริงครับ คือการที่คุณมาให้ความรู้คนอื่นทุกวันครับ ไม่ใช่ว่ามามาหายหาย ดังนั้นนี่แหละครับ คนที่เก่งนะครับ ถ้าคุณเก่งนะ แล้วคุณมาสร้างตัวตนบนออนไลน์ คุณมาให้ความรู้บนออนไลน์ แต่ถ้าคุณมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งแปลว่าคุณจะมีความเชี่ยวชาญไหมครับ คนอื่นจะมองคุณว่าคุณรู้ลึกรู้จริงไหมครับ ไม่มีทาง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณมาทุกวันให้ความรู้ทุกวันแก้ไขปัญหาคนได้ทุกวัน นั่นแหละครับ คนที่เขาเป็นฐานแฟน หรือคนที่เขาเป็นลูกค้าคุณเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเนี่ยเก่งด้านนี้ด้วย มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ด้วย และนั่นแหละครับ คุณคือตัวจริงของตลาดด้านนี้ นั้นคุณมองเห็นอะไรไหมครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับการสร้างตัวตนบนออนไลน์ คือการที่มีความเชี่ยวชาญ และการสร้างตัวตนบนออนไลน์ของเรา ก็จะมีความหมาย และถ้าใครนะครับที่อยากมีความเชี่ยวชาญ อยากมุ่งมั่นในการทำออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครับว่ามีคอร์สออนไลน์ ชื่อคอร์สสร้างตัวตนบนออนไลน์ปี 2023 ฉบับอัปเดตนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับจากราคาเต็ม 9,900 บาท เหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้น ทักมาได้ที่ไลน์แอด SIKRULEWAN ครูเลวาลแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ